เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 สนทนากับจ่าแฉ่งภาคพิเศษครับท่านผู้ฟังดำเนินรายการโดยสมชายกรุสวนสมบัติกลับมาพบท่านผู้ฟังอีกครั้ง ปกติเราก็จะพบกันนะครับเป็นประจำที่ www.zoomzogzag.com YouTube แล้วก็ Facebook นะครับสัปดาห์หนึ่งก็5วันนะครับท่านผู้ฟังเวลาก็ประมาณ 12 นาฬิกาบวกบ้างลบบ้างก็จะนำลงสู่ YouTube และ Facebook พร้อมๆกันนะครับแต่วันนี้เรามาพิเศษครับท่านผู้ฟังครับมาในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ครับปกติก็จะเป็นวันหยุดของจ่าแฉ่งเราหยุดกันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่การที่มาวันนี้ก็เป็นอะไรบางอย่างเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างละครับที่จะต้อง บอกกล่าวกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ฟังก็คงจะต้องนึกว่ามีอะไรแน่ๆไม่งั้นจ่าแฉ่งก็คงจะไม่มานะครับมีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้จะมาขอแรงใจจากท่านผู้ฟัง ให้มาเชียร์กันนะครับนักกอล์ฟสาวที่เราช่วยกันเชียร์มาโดยตลอดนะครับจีโน่นะครับอาฒยา ฐิติกุล เมื่อคืนได้สร้างปาฏิหาริย์อีกแล้วครับคืนวันที่3ของรายการที่เราติดตามดูชมกันนะครับ CME Group Tour Championship รายการสุดท้ายนะฮะที่จะเรียกว่าเจอ60 คน 60 ยอดฝีมือ มาชิงโบนัสปลายปีกันนะครับปรากฏว่าจีโน่ของเรา ซึ่งออกสตาร์ทตามสไตล์ของเธอนะครับแค่ -1 ในวันแรก เริ่มดีขึ้นในวันที่2นะครับก็มาจบดูมันจะเป็นที่5ที่6อะไรนี่ครับในวันที่2ตีได้-5นะครับเป็นที่4ร่วมครับตี-5วันที่2บวกกับ-1วันที่1เป็น-6ก็เป็นที่4ร่วมในวันที่2แต่แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งเป็นคืนวันที่3นะครับคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองครับ23เมื่อคืนนี้ จีโน่ตีระเบิดเถิดเทิงเลยครับท่านผู้ฟัง จีโน่ตีทั้งหมด9 under ครับท่านผู้ฟังครับเมื่อคืนนี้นะครับ9 under ขึ้นมาเป็น-15แล้วครับท่านผู้ฟังครับและ-15นั้น ก็ขึ้นมาตีเสมอกับแองเจิลหยินเลยครับแองเจิลหยินซึ่งนำมาหลายๆวันเราเห็นชื่อของเธออยู่ต้นๆเมื่อคืนแองเจิลหยินก็ตีไม่เบาตีได้-5หรือ5 under เหมือนกัน ทำให้แองเจิลหยินนั้นก็อยู่ที่-15ครับแต่ทว่าน้องจีโน่ของเรานะครับอาฒยา ฐิติกุลตีถึง-9จึงขึ้นมา เคียงบ่าเคียงไหล่ตีเสมอกันครับเป็นที่หนึ่งร่วมกันณนาทีนี้ครับท่านผู้ฟังครับนั่นแหละครับที่เป็นแรงจูงใจที่ทำให้จ่าแฉ่งตัดสินใจที่มาดำเนินรายการพิเศษนะครับมาเชิญชวนกันนะเพื่อที่จะให้มาตื่นตาตื่นใจกันคืนนี้ช่วยกันเชียร์นะครับน้องจีโน่ของเรานะครับเพราะว่านี่เป็นโอ้โหเรียกว่า ก็ไม่รู้นะฮะอะไรมันจะเกิดขึ้นมันยังไม่รู้ทั้งสิ้นสำหรับเรื่องของกอล์ฟแต่การที่เราไล่ขึ้นมาจนเป็นที่1ร่วมอย่างนี้แล้วก็ทิ้งที่2นะครับซึ่งก็เป็นที่3เพราะที่1ร่วมกัน2คนก็เท่ากับทิ้งที่2ซึ่งก็คือที่3นั่นเองครับที่3นั้นไม่ใช่ใครครับรูนิงหยินนะครับท่านผู้ฟังเพื่อนรักของจีโน่นี่เอง ปรากฏว่าตีได้-6เมื่อคืนนี้นะครับไม่เบานะฮะ-6เมื่อคืนนี้รูนิงหยินก็เป็น-12นะครับเป็นที่3โดดๆอยู่ขณะนี้ตามหลังอยู่3สโตรกตามหลังแองเจิลหยินและจีโน่อยู่3สโตรกครับนี่ก็เป็นเรียกว่าผลงานของลูนีเมื่อคืน นอกจากนั้นเมื่อคืนนี้คนที่เล่นดีก็อีกคนคือชาริฮาน ชาริฮานนั้นปรากฏว่าทำได้-6ครับท่านผู้ฟัง ก็ออกมาที่-11ครับเป็นที่4ร่วมกับใครร่วมกับนารินอันคนที่นำวันแรกๆนารินอันเมื่อคืนก็ยัง-3ก็เป็น-11เช่นเดียวกันจึงเป็นที่4ร่วมกันไป จากนั้นก็เป็นที่3ร่วมที่3ร่วมเมื่อคืนเขาก็เล่นได้ดีนะทำได้ถึง-5คนแรกก็คือนาตาริยากูเซวาครับท่านผู้ฟัง สาวรัสเซียคนนี้นะครับทำได้-5เมื่อคืนนี้หรือ5 under เป็น-10ครับ เท่ากับทางด้านของลูซี่ลีจากสหรัฐนะครับ ซึ่งได้-5ก็เป็น-10เหมือนกัน จึงเป็น ที่6ครับท่านผู้ฟังที่6ร่วมกันไป-10ที่6ร่วมกันไปนะครับ จากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งซึ่งเล่นได้ดีมากเมื่อคืนนี้ก็คือเซลินบูเทียครับ สาวเชื้อสายไทยสาวฝรั่งเศสคนนี้ทำได้-5เหมือนกันเมื่อคืนนี้ทำให้สกอร์รวมเป็น-9ขึ้นมาเป็นที่8ร่วมครับ8ร่วมกับใครร่วมกับเนลลี่คอด้าไงมือหนึ่งของโลกครับเมื่อคืนก็ยังเกาะมาได้อีก-3นะเก็บมาได้อีก-3นะเป็น-9เช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมี-9อีก2คนครับมีอายากะฟูรุเอะเมื่อคืนนี้-3เหมือนกันก็เป็น-9ที่8ร่วมอีกคนหนึ่งแล้วให้จินชอย ก็ยังไม่ไปไหนครับ เมื่อคืนแม้จะได้เพียงแค่สโตรกเดียว-1แต่ก็เป็น-9จึงเป็นที่8ร่วมอีกคนหนึ่งนะครับเนี่ยท่านผู้ฟังครับเป็นที่8ร่วมอีกคนหนึ่งนี่คือ leaderboard ของ3วันครับท่านผู้ฟังครับแต่ว่าที่ตื่นเต้นอัศจรรย์ใจจนจ่าแฉ่งจะต้องมากราบเรียนท่านผู้ฟังนั้นก็ตรงที่ว่าจีโน่ของเราครับโอ้โหเล่นระเบิดเถิดเทิงนะฮะเมื่อคืนนี้9หลุมแรก น้องก็ไปเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับ ได้3เบอร์ดี้6พา9หลุมนะฮะ3เบอร์ดี้6พาก็เรียกว่าเก็บ9หลุมไป-3นะก็โอเคแล้วเราก็ดีใจ แต่พอ9หลุมหลังโอ้โหท่านผู้ฟังครับ แหมไม่ทราบว่าบันทึกนี้จะออกมาทันไหมเขาจะมีบ่ายๆนี้ให้ดูนะบ่ายๆนะจะเอามาฉายอีกครั้งหนึ่งอะลองมาดูกันนะฮะถ้าดูทันนะฮะตอนบ่ายๆก็ปรากฏว่าใน9หลุมหลังเนี่ยนะฮะ จีโน่นี่รัวสนั่นหวั่นไหวเลยครับ พอหลุม10หลุม11หลุม12 กวาดเบอร์ดี้หมด3หลุมติดกันเลย เสร็จแล้วก็หยุดพักหายใจหน่อยนึงนะหลุม13 14 15 16หลุดไป4หลุมแต่พอหลุม17พา5ครับ น้องมาอีเกิลเลยเอาเข้าไปนะอีเกิลเลย แล้วก็ไปสู่หลุม18หลุมสุดท้าย พา4ก็ยังได้อีก1เบอร์ดี้ครับท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นรวมแล้วในภาค2หรือในครึ่งหลังของเมื่อคืนนี้ ไป9หลุมหลังนะครับ น้องก็ทำมาได้อีก6 under ครับลบ6หรือ6 under นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรวมในภาคแรกลบ3มันจึงกลายเป็นลบ9ทั้งคืนได้ลบ9รวมกับที่เธอตุนไว้อีกหน่อยหนึ่งตั้งแต่เมื่อวานก่อนลบ6ใช่ไหมครับจึงกลายเป็นลบ15ขึ้นมาเป็นที่1ร่วมกับแองเจิลหยินนะครับซึ่งเมื่อคืนก็อย่างที่กราบเรียนไปก็ยังตีดีอยู่นะครับแองเจิลหยินก็เลยมาเป็นลบ15เท่ากันณบัดนี้เป็นที่1ร่วมกันแล้วครับท่านผู้ฟังครับระหว่างทางด้านของจีโน่ของเรากับอาฒยา ฐิติกุลนะและในค่ำคืนวันนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายนะฮะก็จะต้องมาดวลกันละท่านผู้ฟังครับก็จะต้องมาไล่เรียงกันท่านผู้ฟังครับตั้งแต่อันดับต่างๆที่เมื่อกี้จ่าแฉ่งเรียนไปแล้วทั้งสิ้นนะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างปรากฏว่าเขาจับกลุ่มออกแบบชนิดปล่อยตัว เรียงตามลำดับที่เมื่อตะกี้นี่เลยนะครับ3คนสุดท้ายวันนี้จะออก3คนครับ3คนสุดท้ายออกเวลา 10:38 น.ตามเวลาที่ฟลอริดาซึ่งก็คือ 4 ทุ่ม 38 นาที 4 ทุ่ม 38 นาทีตามเวลาบ้านเราคืนนี้นะครับจีโน่ จะออกมาเป็นคนแรกตามมาด้วยแองเจิลหยินคนที่2แล้วปรากฏว่าในกลุ่มนี้ ก็ได้เพื่อนซีนะครับรูดิงหยินออกมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานก็เล่นมากับรูดิงหยิน2คนแต่วันนี้เขาเพิ่มรอบสุดท้ายเป็น3คนนะฮะก็จะปล่อยตัวแบบนั้นก็จะมี3คนที่จะออกมาคนสุดท้ายนี้คือจีโน่แองเจิลหยินและลูนิงหยินครับท่านผู้ฟังเวลาก็คือ นะครับ 22:38 น. 4 ทุ่ม 38 นาทีนะครับก็คงจะต้อง มาลุ้นกันทาง Leaderboard นะฮะเพราะว่าการถ่ายทอดเนี่ย เท่าที่เช็คดูมันก็ยังกำหนดไว้ที่ตีหนึ่งนะ จะมาตีหนึ่งแต่นี่เราออกเกือบจะ5 ทุ่มกว่าๆ4 ทุ่มกว่าๆใช่ไหมครับยังไม่5 ทุ่มดีเลยมาถ่ายทอดตอนตีสองยังไม่รู้จะเล่นไปเยอะแยะขนาดไหนตีหนึ่งเนี่ยไม่รู้จะเล่นไปเยอะแยะขนาดไหนนะฮะอาจจะได้ดูหลุมหลังๆแต่ก็โอเคเดี๋ยวเขาก็มีไฮไลท์ให้เราดูเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนว่า ไหนๆก็ไหนๆนะฮะท่านผู้ฟังค่ำคืนวันนี้ก็มาลุ้นกันตั้งแต่หัวค่ำนี่แหละตั้งแต่ 4 ทุ่ม 38 นาทีนะมาขยับดู ไปเรื่อยๆในระหว่างที่รอการถ่ายทอดก็ดูจาก leaderboard ไปเรื่อยๆเอาใจช่วยเอาใจเชียร์ต้องขอใจเชียร์นะครับท่านผู้ฟัง คือจ่าแฉ่งเองเนี่ยกับแอดมินก็คุยกันนะ เมื่อกี้เนี่ยคือเราเนี่ยจริงๆไม่อยากให้จีโน่เนี่ยมาแซงวันนี้เลยนะอยากให้วันสุดท้ายแล้วแซงนะมาแรงล่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยววันสุดท้ายเธอก็จะหย่อนหลายๆครั้งอย่างที่เคยเกิดขึ้น แต่ไม่เป็นไร บอกว่าเมื่อมันแซงมาได้อย่างนี้ก็ต้องเอาอย่างนี้เมื่อโชคชะตามันกำหนดให้มาอย่างนี้ก็ต้องเอาอย่างนี้แล้ววันสุดท้ายมาให้กำลังใจมาเชียร์กันต่อเพื่อที่จะให้เธอเรียกว่า เล่นได้ดีเหมือนเมื่อคืนก็แล้วกันนะฮะแล้วในขณะเดียวกัน ก็อย่างที่ว่านะครับก็ไม่ได้ไป มองในแง่ร้ายอะไรก็หวังว่าแองเจนหยินจะเล่นไม่ค่อยดีนักแต่ว่าให้เราเล่นดีแต่คนที่น่ากลัวอีกคนหนึ่งก็ไม่ใช่ใครครับ จะแฉงว่าลูนิงหยินนี่แหละที่อยู่ร่วมกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะโอ้โหลูนิงเนี่ยกำลังฟูเฟื่องด้วยนะฮะแล้วก็ตามเราอยู่3 stroke เท่านั้นนะ-12อ่ะ ถ้าเกิดเข้าฝักขึ้นมาเขาก็มีสิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมีสิทธิ์ยังอีกเยอะครับ ชาริฮานที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นที่4ร่วม-11นารินอันก็-11ที่4ร่วม แล้วนาตาลียาเนี่ยน่ากลัวนะครับนาตาลียากูเซวาจากรัสเซียคนนี้ที่มาอยู่ในอเมริกาเนี่ยนะมาเรียนหนังสือในอเมริกาด้วย-10คนนี้น่ากลัวเลยนะเป็นที่6ร่วมลูซี่ลีก็-10นะมีสิทธิ์ฮะซิลินบุตรบุเทียอะไรพวกนี้ถึงแม้ว่าจะตามอยู่ 5-6 stroke นะแต่เวลาถ้ามันขึ้นมามันก็ขึ้นมาได้ ก็เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าค่ำคืนวันนี้จะเป็นค่ำคืนที่โอ้โหจีโน่จะต้องต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่โดดเด่นเกือบทั้งสิ้นครับไหนๆจะต้องดวลกับแองเจิลหยินนะครับท่านผู้ฟังที่เป็นที่หนึ่งร่วมกันแล้วก็ยังมีเพื่อนรักอย่างรูนิงหยินอีกนะฮะชาลีฮานมาอีกใครต่อใครนะฮะนารินอันนาตารีกูเซวาอย่างนี้ล้วนแต่จะต้องโอ้โหคู่แข่งที่น่ากลัวทั้งสิ้น และที่สำคัญครับท่านผู้ฟัง การดวลในค่ำคืนวันนี้เนี่ยที่จ่าแฉ่ง เรียกว่าอยากจะให้กำลังใจกันเป็นพิเศษเพราะอยากจะบอกว่าแองเจิลหยินคนนี้ เหมือนธรรมดานะแต่ไม่ใช่ธรรมดาครับ เธอเป็นนักกอล์ฟที่ฟังดูเหมือนอยู่ระดับกลางๆนะ นะฮะระดับกลางๆ อันดับของเธอล่าสุดคืออันดับที่34โลกนะครับอันดับของ LPGA ของเธอคืออันดับที่34นะครับ World Ranking 34 จีโน่ของเราอยู่อันดับที่7นะแต่ว่าแองเจิลหยิน34ดูเหมือนธรรมดา แล้วที่ผ่านมาตอนนี้ก็เรียกว่าได้แชมป์มา2แชมป์ แชมป์ที่ยุโรปแชมป์หนึ่งแล้วก็แชมป์ที่ LPGA นี่1แชมป์ ที่ LPGA น่าจะได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับได้มา1แชมป์ บิวอีกเซี่ยงไฮ้ครับมาได้ตอนมาเล่นที่เซี่ยงไฮ้เมื่อปีที่แล้ว นะฮะ นี่คือแองเจิลหยิน ดูเหมือนธรรมดาธรรมดา นะครับเทียบกับทางด้านของ จีโน่ของเราจีโน่ของเราก็ยังดูฟู่ฟ้ากว่าอะไรกว่านะครับแล้วแองเจิลหยินก็อายุ26ปีแล้วนะครับเป็นชาว LA นะครับที่แคลิฟอร์เนียนี่แหละนะเล่นอาชีพมาแล้วตั้ง8ปี เมื่อตอนเด็กๆเธอเล่นเก่ง เป็นดาวรุ่งของสหรัฐเลยครับตอนอายุ 7-8 ปีเนี่ยก็แทบจะเรียกว่าเป็นโอ้โหนักกอล์ฟมือหนึ่งของสหรัฐในรุ่นเด็กแล้วนะ เคยเป็นแชมป์ Junior World Golf ด้วยครับตอนอายุ 8-9 ขวบเนี่ยนั่นแปลว่าเป็นนักกอล์ฟที่มี ดาวรุ่งที่ดีมากเลยที่มาแรงมาก แต่ปรากฏว่าเส้นทางของเธอจะไม่เหมือนกับบรรดานักกอล์ฟที่สหรัฐคนอื่นๆคือไม่ได้เข้าเรียนมหาลัยจะด้วยอะไรนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจให้เรียนโปรเลย turn pro เลยไม่ต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยครับ เธอจึง turn pro เร็ว turn pro เมื่อปี 2016 นะครับแล้วก็นี่ก็ 8 ปีแล้วที่เล่นมา turn pro ตั้งแต่ 2016 ก็ 8 ปี แต่ก็ว่าอย่างว่าแหละครับเพราะการที่ turn pro เร็ว ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นที่ทำให้ในระหว่างการเล่นของเธอนั้นเนี่ยก็ได้แค่ 2 แชมป์แชมป์ยุโรป 1 แชมป์แล้วก็แชมป์ LPGA เพิ่งมาได้เมื่อปีที่แล้วนั่นเอง แต่ครับ แต่ที่จ่าแฉ่งถือเป็นประเด็นสำคัญ ที่บอกว่า จะเป็นการดวลที่สุดมันระหว่างแองเจิลหยินกับจีโน่คืออะไรไหมครับท่านผู้ฟัง คือทั้งสองคนนี้ คือแชมป์ที่จ่าแฉ่งเพิ่งเชิญชวนท่านผู้ฟัง แสดงความยินดีให้จีโน่ไป เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองครับ นั่นก็คือแชมป์แอรอนนะครับริสนะฮะชาเรนอะไรเนี่ยนะฮะแอรอนริส รีวอร์ดเนี่ยแอรอนริสรีวอร์ด Challenge ใช่ไหมครับนึกภาพออกจำได้ใช่ไหมครับแอรอนริส Reward Challenge ซึ่งเป็นการเล่นรางวัลเป็นรางวัลสำหรับการเล่นที่ยอดเยี่ยมในหลุมยากที่กำหนดไว้นะในหลุมยากที่กำหนดไว้ในแต่ละการแข่งขันเขาก็จะให้แต้มกันและเมื่อรวมแล้วใครเล่นดีที่สุดในทั้งปีเอาแต้มนั้นมารวมกันเป็นที่หนึ่งก็จะเป็นแชมป์ และเราก็ชัยโยโห่ร้องปรบมือให้กับทางด้านของอาฒยา ฐิติกุลของเราซึ่งคว้าแชมป์ไปพร้อมกับ1ล้านเหรียญ30กว่าล้านบาท34ล้านบาทเนี่ยที่เราได้เฮฮากันไปนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วชื่นชมน้องของเรา ก็อยากจะบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ยปีนี้เป็นของจีโน่แต่ปีที่แล้วก็คือของแองเจิลหยินนี่แหละครับท่านผู้ฟังแองเจิลหยินนี่แหละที่ได้รางวัลนะครับแอออนครับแอออนลิสนะครับ Reward Challenge แอออนมาจากบริษัทแอออนเนี่ยที่เป็นผู้บริหารความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องประกันภัยเรื่องอะไรต่ออะไรเรื่องผู้เกษียณอายุเนี่ยนะ ก็ Aon Risk Reward Challenge เนี่ยนะมาสปอนเซอร์ให้1ล้านเหรียญเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับปี 2023 เนี่ย เป็นของ แองเจิลหยินครับ และปี 2024 คือปีนี้ก็เป็นของน้องจีโน่เราจ่าแจงถึงได้บอกนี่จะเป็นคู่ดวลที่สมศักดิ์ศรีมากครับเป็นการดวลระหว่างแชมป์อีออนซึ่งแปลว่าแชมป์หลุมเสี่ยงเนี่ยนะโอ้โหก็ถือว่าไม่เบากันเลยทีเดียวก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่จ่าแฉ่ง คิดว่าต้องมาขอกำลังใจจากท่านผู้ฟังครับให้มาเชียร์น้องจีโน่ของเรานะครับนี่เป็นคืนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ฟัง จ่าแฉ่งอยากได้เสียงเชียร์เยอะๆอยากให้เราไปรุ้นกันเยอะๆแม้ว่าอย่างที่คุยกันไปในตอนต้นว่า อยากให้เธอมาแซงคืนนี้มากกว่าเมื่อคืนนี้อยากให้เกาะมาก่อนอย่าเพิ่งอย่างนี้เลยอย่าเพิ่งไปตีระเบิดเถิดเทิงไป-9เลยอะไรที่ว่าเนี่ยนะ แต่ก็เอานะ มันมาอย่างนั้นแล้วก็ต้องไปอย่างนั้นแต่ขอให้แรงต่อในวันนี้ช่วยกันเชียร์ช่วยกันส่งแรงใจไปให้จีโน่นั้นตีให้แรงที่สุดนะครับท่านผู้ฟังก็กราบเรียนอีกครั้งว่าการแข่งขันกอล์ฟรายการ CME Group Tour Championship วันที่ 4 วันนี้เนี่ยนะครับก็จะเริ่มจริงๆถ้าดูตามเวลาที่แจกมาเนี่ยนะครับก็คือ 10.38 ในเวลาตอนเช้าที่โน่นซึ่งก็คือ 4 ทุ่ม 38 นาทีตามเวลาบ้านเรานะครับเก่าแล้วครับกลุ่มสุดท้าย ย้ำอีกครั้งจะเป็นการออกร่วมกันของจีโน่แองเจิลหยินและลูนิงหยินครับ 10.38 ตามเวลาท้องถิ่น 4 ทุ่ม 38 นาทีตามเวลาบ้านเรา คู่รองสุดท้ายนะฮะจะเป็นการออกร่วมกันชาริฮานนารินอันแล้วก็ลูซี่ลีนะครับก็จะเป็นเวลา 4 ทุ่ม 26 นาทีในค่ำคืนวันนี้คู่รองสุดท้ายถัดไปน่าจะถือว่าเป็นกลุ่มที่ 3 จากสุดท้ายนะครับจะเป็นการออกมาของนาตาลียากูเซวานะครับเซลินบูเทียแล้วก็เนรี่คอด้าครับโอ้โหกลุ่มนั้นก็น่าดูชมนั่นก็จะออกในเวลา 4 ทุ่มนะครับ26 นาทีครับ และกลุ่มที่ 4 จากท้ายก็ยังน่าติดตามอีกครับและมีสาวไทยเราอยู่ด้วยครับในกลุ่มนี้อายากะฟูรุเอะครับท่านผู้ฟังจะออกในเวลา 4 ทุ่ม 2 นาทีไฮจินชอยก็ 4 ทุ่ม 2 นาที แล้วจัสมินครับธิดาภาสุวรรณปุระก็ 4 ทุ่ม 2 นาทีก็จะออกมาเป็นกลุ่มที่ 4 จากสุดท้ายนะครับก็เรียกว่า 4 กลุ่มสุดท้ายเนี่ยน่าดูน่าเชียร์กันหมดทั้งหมดเลยครับท่านผู้ฟังก็มาร่วมกันนะครับมาเชียร์ทางด้านของจัสมินด้วยนะครับจีโน่ด้วยจีโน่นี่ต้องเชียร์หนักอยู่แล้วละท่านผู้ฟังแล้วยังมีปาจารีอะไรตัวนี้นะสาวไทยวันนี้เราก็จะออกกันครบทุกคนเลยฮะแต่ว่าอยู่ล่างๆบ้างอะไรบ้างอย่างที่บอกว่ายังไงเราก็ได้ตังค์แน่แพตตี้นั้นเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นอันดับที่2รองจากข้างท้ายเลยนะต้องเอาใจช่วยแพตตี้เหมือนกันอยากให้ได้เงินมากกว่านี้นะวันนี้ให้ตีดีๆหน่อยกันแล้วกันเพราะในตารางขณะนี้แพตตี้บวก6ครับนะครับบวก6นั้นเป็นที่59นะท่านผู้ฟังรองจากที่60รองบ๊วยเลยเพราะฉะนั้นยังไงยังไงขอให้แพตตี้เล่นให้ดีขึ้นในวันนี้จะได้เก็บเงินรางวัลเยอะๆครับครับท่านผู้ฟังนี่ก็คือเรื่องราวของสนทนากับจ่าแฉ่งภาคพิเศษครับก็เรียกว่าภาคด่วนจีไปรษณีย์จ๋าขอแรงมาเชียร์จีโน่กันในค่ำคืนวันนี้ครับนะฮะการถ่ายทอดเนี่ยอย่างที่กราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าที่เขาแจ้งไว้ที่จ่าแฉ่งเช็คกับ True Vision ที่จะออกทาง Golf Channel นั้นเนี่ยก็คือเวลา ตีหนึ่งครับท่านผู้ฟังตีหนึ่ง แต่ว่าเขาแข่งกันจริงๆจะปล่อยตัวน้องจีโน่มาเนี่ยตั้งแต่ 4 ทุ่ม 38 นาทีก็ไม่รู้ว่าตีหนึ่งเล่นไปถึงไหนแล้วนะครับว่าขึ้นอยู่กับว่าเล่นยาวเล่นไม่ยาวแล้วนี่เขาปล่อย3คน3คนด้วยก็อาจจะเร็วกว่าการปล่อย2คนนะฮะก็เอาต้องดูกันกันแล้วกันหวังว่ายังไงก็ได้ดูทันเขาก็จะถ่ายตั้งแต่ ตีหนึ่งไปจนกว่าจะจบแล้วก็รู้ว่าใครเป็นแพ้ไปชนะมารุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคือมาช่วยกันเต็มที่เชียร์กันให้เต็มที่ได้ไม่ได้อย่างไร เราส่งใจไปให้เธอนะครับสำหรับจีโน่ ฐิติกุลนะครับอาฒยา ฐิติกุลของเราครับเอาละครับนี่คือสนทนากับจ่าแฉ่งภาคพิเศษในวันนี้ครับท่านผู้ฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ฟังครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่พวกเราที่มาดำเนินรายการกันนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยเมื่อเช่นเคยวันนี้ซุ้มเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็นหวัดมาจากการที่ไป เรียกว่าส่องกล้องที่โรงพยาบาลวันก่อนนั้นก็ออกมาแล้วติดหวัดกลับมานะฮะท่านผู้ฟังก็มีไอจามๆแต่นี่ก็สามารถดำเนินรายการได้เกือบ20นาทีแล้วนะครับโดยไม่มีไอและไม่มีจามแต่ก็คงได้เวลาที่ต้องร่ำลากันตรงนี้เพื่อไปไอและไปจามนะครับย้ำกันอีกทีครับท่านผู้ฟังวันนี้เรามาอยู่หน้าจอทีวีด้วยกันหน้าอยู่จอเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนเลย นะฮะเพื่อที่จะดู leaderboard กันตั้งแต่ 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ 5 ทุ่มก็ได้เอา 5 ทุ่มคงเล่นกันไปพอสมควรแล้วนะครับมาดูว่า leaderboard นั้นขยับไปอย่างไรอย่างไรนะครับเอาใจช่วยจีโน่เขาได้เต็มที่ครับ ก็อย่าลืมครับท่านผู้ฟังก็พบกันค่ำคืนวันนี้หน้าจอนะฮะและส่วนการรายงานก็มาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันจันทร์ครับตามเวลาของจ่าแฉ่งเหมือนเช่นเคยครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ